ส่งสติกเกอร์
อ๋อ น้องดิวสติกเกอร์อย่าส่งหลายลูกมันบ่ดี
อะไรมันไม่ดีจ้ะอ๋อจ้าจ้าเพิ่นบ่ฮู้เนาะจ้ะเนาะ จ้าจ้า ส่งได้แค่สามเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นบ่ฮู้จ้าบ่เป็นหยังจ้ะ บ่เอาประแจ เจ้าเดี๋ยวมัน ไม่คอมเมนต์บ่ไม่ได้บ่เอาประแจหมายถึงอิหยังเนาะบาดนี้พี่พองอ่านว่าจั่งใด
บ่เอาประแจจ้า เดี๋ยวมันไปคอมเมนต์ไม่ได้
เพิ่นบ่เอาประแจ
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวมันไปคอมเมนต์บ่ได้เลยนะ
จ้าจ้า อ้าวแม่นอยู่บ่แม่น้องแซมคือกดจั่งซั้นพี่น้องบาดนี้
ข้อความถูกลบโดย
<laughs> ขอโทษขออภัยเด้อจ้ามือแม่น้องแซม <laughs> แม่น้องแซมเฮ็ดบ่ทันได้เป็นดอกจ้า
เขาจะปิดค่าการมองเห็นของเรา เขาจะปิดค่าการมองเห็นของเรา น้องดิวไม่เข้าลูก
ฮะ
อ๋อ จ้าจ้าจ้า
ออกแล้วแม่
แม่น้องแซมไปกดถูกหยังบุเมื่อกี้นี่
ใช่
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่แนะนำแม่น้องแชมป์เนาะจ้ะ
ส่งได้แค่สามอันพอห้ามส่งหลาย
แม่น้องแชมป์บ่เห็นคอมเมนต์แล้วเด้อบาดนี้แม่น้องแชมป์ไปกดหยังก็บ่รู้ พู้นแหละให้พี่พองพู้นแหละอ่านให้ ถ้ามีเพิ่นคอมเมนต์มาเนาะจ้ะ บ่เห็นแล้วบัดนี้
ข้อความถูกลบโดยแม่น้องแชมป์ ใจรักคือข้อความที่ถูกลบ
เป็นจั่งใดเนาะคือไปลบของเพิ่นเนาะบัดนี้เนาะ
ส่งหัวใจเลิฟๆ พอเพิ่มส่งหัวใจเลิฟ
มีเพิ่นคอมเมนต์อีกบ่พี่ฟองข้อยบ่เห็นคอมเมนต์นะ
ๆนี่
ฮะ
นี่เราก็คอมเมนต์ต่อแล้วก็ส่งหัวใจให้เจ้า
แปดเลิฟเนาะค่ะเนาะบ่เห็นเลยพี่ฟอง แม่พี่พรขึ้นไลฟ์ได้มึงส่งแล้วเฮ็ดติ่งมา
อืม เขาไปหาแม่พ่อยัง
เหลืออีก15นาที แม่น้องแชมป์ก็จะลงเวทีแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะกันเองพาเพลินเนาะจ้ะเนาะเพิ่นมาให้ความรู้ ขอบคุณมากมายค่ะ2 ล้านดวงตา18เลิฟเนาะค่ะเนาะ เอามิ เห็นอยู่บ่พี่ฟองบ่มีบ่ข้อยบ่เห็นใด บ่เห็นคอมเมนต์พี่น้อง มื้อนั้น พ่อมึงเกิดเพิ่นก็บอกอยู่ว่า บ่เห็นคอมเมนต์จักกดไสเพิ่นเว้า บอกแม่น้องแชมอยู่
สวัสดีกันเองค่ะเบอร์
ฮะ
สวัสดีกันเองค่ะเบอร์
แม่น้องแช่มไม่เห็นเลยจ้าคอมเมนต์ ขอบคุณ3 ล้านดวงตาค่ะ 18 เลิฟเนาะค่ะเนาะ จะไปเช็คเขาผ่านมาไม่เห็น
อย่าทำอะไรก็
3 ล้านดวงตา18เลิฟใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วเหลือ12 นาทีก็ครบชั่วโมงแล้วจ้ะ
เข้ามาแล้ว
ถ้าจะดูคอมเมนต์มีไหม เนี่ย เวลาเขาส่งตรงนี้ เนี่ยทีละเท่านี้ก็ได้เนี่ย เด้อ บ่เห็นเลยบ่เห็นคอมเมนต์เลย กดใส่4 ล้านดวงตา สวัสดีเด้อค่ะเด้อแม่น้องแชมบ่เห็นคอมเมนต์จ้ะ